สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Noob to Pro โดยใช้แค่ตุ่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะวางตุ่นไว้3ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ขุนมันขุดหาตังค์ก่อนนะครับ ทำงานไปเจ้าตุ่น ตอนนี้คือผมก็ต้องรอมันขุดนะครับ มันจะขุดตอนไหนกูก็ได้ตังค์ตอนนั้นแหละ เอาง่ายๆนะครับ ขุดสักทีตุน เดี๋ยวผมดูนะครับ กี่นาทีมันขุด ประมาณ 80 วินะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อ แครอทรอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้แครอทมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็ต้องรอตุ่นขุดนะครับ ผมจะเอาแครอทไปขายกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีตังค์50แล้ว ผมจะซื้อแครอทสัก5อันนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน เก็บเอาไปขายเลย เดี๋ยวเราจะรอดูตุ่นครับ ตุ่นจะขุดได้เลย ตังค์900 900แล้วก็900โอ้โห คุณดูดิ เล่นแป๊บเดียวไปตังค์2,800อ่ะ งั้นผมก็ ขอลาดเลยแล้วกัน เอาไหนดีวะ ผมซื้อเป็นต้นสตรอเบอรี่สัก4อัน ต้นบลูเบอรี่1อัน แล้วก็ tomato 1อัน แล้วก็แครอทอีก15อันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ต้นสตรอเบอรี่ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ tomato ก็วางไว้ตรงนี้ ตัวบลูเบอรี่ก็ขอไว้ตรงนี้แล้วกัน แครอทก็ วางมั่วๆ งั้นเดี๋ยวผมเก็บแครอทไปขายก่อนนะครับ ได้มา300ซื้ออะไรไม่ได้หรอก เราจะเดินทัวร์สวนคนอื่นดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคตุ่นผมก็ขุดแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้อะไร อุ้ย 5,000 เลยเหรอ เฮียสุดไปหน่อยอะ เชี่ยเจ๋งว่ะ งั้นผมซื้อเป็นแบบบู2อันแล้วกัน เราจะกลับไป ใช้ตรงนี้ โอเค ลุยกันต่อ เดี๋ยวผมขอดูสต็อกก่อนมีอะไรขายวะ แบบบู2อันเหรอ งั้นผมซื้อเป็นต้นบลูเบอร์รี่สักอันแล้วก็สตรอเบอรี่อีก ทั้งหมดเลยแล้วกัน ผมจะเอาวางบลูเบอร์รี่ไว้ตรงนี้ แล้วก็สตรอเบอรี่วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บสตรอเบอรี่ไปขายให้มันครบ 4,000 แล้วเดี๋ยวเราซื้อต้นไผ่มาเพิ่ม ผมก็ซื้อได้อีกอันนึงละ เก็บได้ปะ เก็บยังไม่ได้ กูไม่ทนละ ตุ่นเฮียนี่ไปกันเลย 200,000 โอเคเดี๋ยวผมซื้อแอมบูเลยละ โอเคจะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันต้นไผ่ โอเค ตอนนี้ก็รอโตยาวๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ต้นไผ่ก็โตแล้วเดี๋ยวผมเก็บไป เก็บให้หมดเก็บให้หมด ขายทีเดียวแม่ง
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
โอเคครับตอนนี้อีเวนต์ก็เกิดแล้วครับรอยาวๆเดี๋ยวเราไปดูร้านขายผักมีอะไรขายบ้าง มีแต่ tomato กับบลูเบอร์รี่ว่ะ เอาบลูเบอร์รี่ไว้ตรงนี้แล้วกัน tomato ก็ตรงที่เดิมอ่ะ กี่กิโล 0.41 โห โอเคครับเราเก็บใส่ยาวๆ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เลยวะโอ้บลูเบอร์รี่ทองคำ ไอสัตว์ ตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวเก็บยาวๆเลย ไม่รู้แลกได้เปล่าเดี๋ยวรอดู
A few minutes later.
โอ้ยตะกี้ผมก็ปล่อยออนมาเดี๋ยวเรามาเก็บแล้วก็ไปแลกกันเลยดีกว่าไม่รู้จะพอไหมเนี่ย โหแม่งของแพงด้วย ไล่เก็บให้หมดกันก่อนนะครับ โอเค โอ้มะเขือเทศแม่งไม่ติดเลยเหรอวะ เกินไป ไปเดี๋ยวเราไปแลกกันดูนะครับ โอ้ยเหี้ยขาดอีก5 กิโล เดี๋ยวเราเดินไปดูราคาก่อนนะมีอะไรขายบ้าง อุ้ย เหี้ยเนี่ย กูจะเอาตังค์ยังไหนมาซื้อว่า15 ล้านมึงบ้าปะเนี่ย ไปออนต่อดูครับแม่ง ตังค์กูไม่มีซื้อหรอก ทำใจ
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
อุ้ยคนดู ตุ่นแม่งขุดได้ก็รีสปริงเกอร์ว่ะ เชียโคตรเจ๋ง ผมตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับคนดู part แรกเดี๋ยวผมพาดูสวนก่อนจบ part แรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ได้ต้นมะม่วงกับลาเวนเดอร์มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้นมะเขือเทศ แล้วก็ต้นข้าวโพดแล้วก็ต้น watermelon อีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวขอดู shop ก่อนออกเกมมัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันออกเกมเลยแล้วกัน2อัน วัดใจ ครั้งแรก เกลือว่ะ เชียเอ้ยแม่ง อันสอง คอโหดไหมเว้ยเว้ยเชีย mythic ว่ะ งั้นผมตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ งั้นผมตั้งฟอโกไป แถวนี้ โอเคเอาดู part แรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ